เปิดประเทศเนี่ยก็น่าจะมาถูกทางมาทางอากาศนี่ก็อาจจะไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงมากนักผมก็พยายามจะบอกว่าคนไทยเราต้องช่วยกันต้องยกกาดสูงๆด้วย
ค่ะอืม
นะช่วยป้องกัน
อือหือ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดนงนาถ หานวิไลค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงคุยกับ ซี อี โอ กับนักกลยุทธ์และนักการตลาดค่ะวันนี้ค่ะเราจะคุยกับท่านนายกสมาคม ไทยธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า แอตต้า คุยกับคุณศิษฎิวัฒน์ชีวรัตนพรนะเพราะว่าตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวก็กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะของพวกเราทุกคนเลยที่เป็นคนไทยนะว่าเราจะลุ้นกันนะว่าเปิดประเทศแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างอย่างวันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องที่ว่าท่องเที่ยวไทยหลังเปิดประเทศจะดึงดูดต่างชาติอย่างไรดีนะคะแล้วก็มีอะไรที่ต้องเติมเต็มกันบ้างเดี๋ยวเราไปสวัสดีและพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ช่วงแรกอยากจะเรียนถามเรื่องของการเปิดประเทศนะคะค่ะว่า ประเมินอย่างไรนะที่เปิดมาเมื่อวันที่หนึ่งจนถึงตอนนี้ค่ะ
เกิดตอนนี้เนี่ยการเปิดประเทศเนี่ยก็น่าจะมาถูกทางนะฮะแล้วก็บรรยากาศก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนไทยที่ที่โดนเศรษฐกิจกระทบอย่างหนักนี้นั้นเนี่ยนะตอนนี้ก็น่าจะเห็นเรียกว่าแสงสว่างในปลายอุโมงค์นะฮะเริ่มมีความหวังมากยิ่งขึ้นทุกๆคนก็เกิดการเอ่อและแม้แต่ภายในประเทศเธอก็เกิดการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับต่างประเทศเนี่ยผมเข้าใจแล้วก็ติดตามข่าวสารเนี่ยแต่หลายๆประเทศก็ให้ความสนใจท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
อือหือหลายประเทศสนใจที่จะมาท่องเที่ยวในบ้านเรานะคะแต่ว่า ในช่วงเริ่มต้นนะที่ททท.รายงานเนี่ยก็ยังเป็นหลักพันนะที่เดินทางเข้ามาเนี่ยค่ะก็เรียกว่ายังยังยังถือว่าในปริมาณที่น้อยหรือเปล่าคะเมื่อ เอ่อเรียกว่ากับความหวังของเราอะไรประมาณนี้ที่เราคิดว่าน่าจะมากกว่านี้หรือเปล่า
<laughs> ครับก็เพราะว่าผมคิดว่าเปิดมาในก้าวแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ ใครจากนักท่องเที่ยวมาทันทีทันใดเนี่ยตามตัวเลขที่เราต้องการนั้นเนี่ยไม่น่าจะใช่ นะครับถ้าประกาศว่าเปิดประเทศแล้วนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวอย่างน้อยก็ต้องมีการวางแผน เดิมทีเนี่ยก็วางแผน ไปไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ควรจะวางแผนไปไหนนะครับก็ก็ต้องก็ต้องว่าใช้เวลานิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าในขั้นตอนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกามาเนี่ยมันก็ ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยส่วนมากก็น่าจะเป็นนักธุรกิจมากกว่านะฮะ
อืม
ที่ที่จะมากกว่านักท่องเที่ยวแต่ว่านี่คือธรรมชาตินะฮะธรรมชาติของการเปิดประเทศก้าวแรกนะครับก็ต้องทยอยนักธุรกิจก่อนอื่นเปิดแล้วเนี่ยนักนักธุรกิจก็ต้องเข้ามา เอ่อทำธุรกิจแล้วเกิดการเรียกว่าจะจ้างงานหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยเกิดการธุรกิจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะท่องเที่ยวก็น่าจะตามมาทีหลังครับ
อืมค่ะตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจที่เอ่อต้องการมาทำงานมาทำธุรกิจในบ้านเรานะคะทีนี้ว่าตอนนี้ตัวเลข ที่ แอตต้านะซึ่งถือว่าเป็นสมาคมที่ที่ที่เป็นสมาคมหลักเลยเนาะในการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาหรือว่าเป็น inbound นะคะตัวเลขที่มีอยู่จนถึงตั้งแต่พฤศจิกาธันวานี้นะคะโค้งสุดท้ายของปีหกสี่เนี่ยเป็นยังไงคะ มีจำนวนแค่ไหนคะ นักท่องเที่ยวค่ะ
คือคือจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ที่แม้แต่มี
อืม
booking มาตามที่ควรจะเป็นเนี่ยส่วนมากก็น่าจะที่ ที่ที่เดิมๆมีจองกันเป็นกลุ่มการท่องเที่ยวเฉพาะเนี่ยก็น่าจะประเทศยุโรป หรือสแกนเนี่ยทุกปีเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองมาแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มเนี่ยหนีหนาวเข้ามาเนี่ย ก็น่าจะเข้ามาเอ่ออยู่ที่ภูเก็ตนะครับไอ้บางกลุ่มก็น่าจะ มีบ้างสำหรับเข้ามา เอ่อกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีบ้างแต่ก็อาจจะไม่เยอะนะ ยังไม่ตามที่เราคาดการไว้ว่าที่ทุกคนทั่วไปที่คาดกันไม่ใช่นะฮะก็ต้องขั้นตอนก็น่าจะมา มามาอย่างยังไงก็เน้นไปทางผมอยากที่เห็นที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะมันนักธุรกิจมากกว่าครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าอาจจะต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้นะคะ
ครับ
ในขณะนี้
ครับตามเป้าของ เอ่อททก็แน่แน่นอนฮะก็น่าจะ ไม่ไม่ไม่ตามเป้าครับแต่ก็ประเทศไทยเราประเทศใหญ่ครับคนเข้าออกเนี่ยเยอะ ก็ก็ถึงเวลาเปิดประเทศแล้วเนี่ยเข้ามาไม่ต้องกักตัวเนี่ยผมคิดว่ากลุ่ม กลุ่มที่ เอ่อ เชิงชื่อหรือว่า เอ่ออาจจะเชิงท่องเที่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีเข้ามานะฮะ ครับ
ค่ะค่ะนะคะก็เรียกว่ายังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะคงจะต้องทำอะไรอีกเยอะเลยทีเดียวสำหรับการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราค่ะในส่วนของนักท่องเที่ยวจีนค่ะที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะคะที่ทำรายได้เข้าประเทศไทยเราตอนนี้คนจีนพร้อมหรือยังที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในบ้านเราคะ
คือคือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยต้องรอนะครับผมคิดว่า
อืม
คือประเทศจีนเนี่ยเขายังไม่เปิดการท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวทั่วโลกเลยยังไม่มีนะแม้แต่ประเทศที่อื่นก็ยังยังไม่เปิดนะครับนั่นคือนโยบายหรือว่าของ แห่งชาติของเขาเนี่ยคิดว่า เอ่อวิธีการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยก็ต้องศูนย์นะเรียกเรียกว่าศูนย์โควิดเนี่ยซี โควิด zero ก็น่าจะศูนย์เขาคิดว่าประเทศไหนยังมีณเวลานี้เนี่ยเขาคิดว่าประเทศไหนยังมีระบาดโควิดอยู่นั้นเนี่ยเขาคิดว่าพยายามจะไม่ พยายามจะไม่ไปก็เรียกว่าอะไร ไปไปเที่ยวประเทศนั้นๆนะเขาก็เป็นเป็นห่วงว่าแล้วเที่ยวแล้วเนี่ยเป็นพาหะนำกลับไปเนี่ยนั้นเขาจะปวดหัว นะครับเขาจะพยายามจะ บริหารจัดการของเขาว่า เขาก็พยายามจะบริหารเขา ฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงก่อนที่สุดแล้วก็ไม่มีโรคระบาดอีกแล้วแล้วก็ติดตามเนี่ยประเทศใดที่จะปล่อยให้ไปนี้เนี่ยต้องเขาต้องมองว่าประเทศนั้นๆก็ต้อง เอ่อ โควิดต้องต่ำจริงๆนะ ที่ที่ที่ไม่ใช่บอกว่ายังโควิดติดเป็นพันๆเป็นหมื่นอยู่เนี่ยเขาก็น่าจะไม่ปล่อย นะครับนั่นนี่คือ policy ของเขาครับ ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนก็ยังไม่มาเพราะว่ารัฐบาลเขายังต้องดึงคนของเขาให้อยู่ในประเทศต่อไปเพื่อจะจะควบคุมการแพร่ระบาดนะคะทีนี้มีบางคนพูดเป็น wording เนี้ยนี่ไม่ได้พี่อำนาจพูดเองนะแต่ว่านั่นอ่านจากข้อมูลก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าใกล้จะหมดยุคทัวร์จีนกรุ๊ปใหญ่แล้วหรือเปล่านะเนี่ย ที่จะมาบ้านเรา เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถ้าหากว่ามีเกิดการเปิดประเทศของเขาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสครับนะอาจจะฟื้นเหมือน ปีหกสองหรือปีก่อนๆนั้นเนี่ยก็ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะครับก็วิธีการทำทัวร์ก็แล้วแต่วิธีการวิธีการท่องเที่ยวแล้วแต่ก็แล้วแต่การนักท่องเที่ยวมีบุคลิก
อ่า
ความคิดอะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับอยากเข้ามาใหม่ๆถ้าเปิดถ้ารัฐบาลเขาเปิดเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเข้ามาแน่เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
อืม
ก็ยังไงยังไงก็ยังชอบประเทศไทยอยู่นะครับแต่เราก็ต้อง
อืม
ก็ต้องดูแลหรือถ้าเข้ามาแล้วต้องดูแลบริการให้ดีนะครับมันนี้น่าจะจะมีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวเหมือนเดิมได้แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
น่าจะอีกนานแค่ไหนคะรัฐบาลจีนเขาถึงจะ เอ่อ อนุญาตให้คนของเขาเดินทาง อืมค่ะเพราะว่าคุณ
ผมคิดว่า
วัดเองก็ทำธุรกิจกับทางจีนด้วยใช่ไหมทำทัวร์จีนด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับก็ครับก็ตลอดเวลาเนี่ยเรา ก็พวกทางบริษัทหรือว่าทางนี้ก็ประสานงานคุยกับผู้ประกอบการของจีนตลอดแหละนะครับหาข้อมูลตลอดนะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วแล้วก็อย่างไรนะครับเขาคิดว่าเขาก็รู้รู้ผู้ไอ้ผู้ผู้ไอ้บริษัทที่จัดทัวร์ออกมาท่องเที่ยวไปไทยเนี่ยเขาก็พยายามจะคุยกับหน่วยงานภาครัฐของเขาข่าวสาร มีทิศทางการเปิดหรือไม่เปิดเนี่ย เขาติดเขาก็ติดตามตลอดผมก็ติดตามกันตลอดนะครับ ก็ติดตามไปแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าเอ่อปีหน้านั้นเนี่ยนะ ปีหน้าเขาจะมีเอ่อมีงานใหญ่ๆสองงานนะครับ
ค่ะ
ต้นปีก็รู้สึกจะมีโอลิมปิกโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับแล้วใกล้ไปปีหน่อยก็น่าจะมี มีเอเชียนเกมนะครับที่อะไรหังโจวอะไรอันนี้ครับอันนี้อันนี้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหากว่าผ่าน งานใหญ่สองงานไปแล้วเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าณเวลาเขาจะคิดเปิดหรือเปล่า อันนี้ก็ลุ้นก็ต้องลุ้นด้วย
อืม
<laughs> ก็ต้องลุ้นไปด้วยลุ้นด้วยว่าเอ่อ
ค่ะ
คิว สี่ เนี่ย สำหรับผมมองนะฮะ คิว
ค่ะ
สี่ ได้ได้เขาเปิดหรือยัง นะครับมองอย่างนี้มากกว่านะฮะมองว่ามองอย่างนี้
ค่ะ
เอ่อไม่มองว่าต้นปี หกห้าจะได้เยอะเลยเนี่ยมันไม่ใช่แล้วผมก็ไม่อยากมองตอนนั้นมองมองแบบนั้นมองแบบนั้นก็อย่าผิดหวัง
อืม
นะครับก็จะมองไปที่ไป คิว สี่ หรือว่าเอ่อ จะปีสุดเอ่อว่า ปีหน้าเนี่ย
พอ ไตรมาสที่สี่ของปีหน้าเหรอคะ
เออ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นช่วง high season ของปีหน้าถูกไหมคะ
ครับครับน่าจะหวังว่าอย่าง
ฤดูการท่องเที่ยว
ใช่ครับก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะหวังเป็นอย่างถ้าหากมาได้ก็ดีนะฮะ
อืม
ไม่ไม่หวังมากไม่ไม่ไม่หวังว่าต้นปีจะมานะฮะ ถ้าถึงคิว
ค่ะคือ
สี่ มาได้ผมก็ดีแล้ว
ก็ก็คือหมายความว่าต้นปีนี้แบบไม่ต้องหวังแล้วจะหวังได้อีกทีก็คือเป็นปลายปีหน้าซึ่งเป็นช่วง high season หรือว่าฤดูการท่องเที่ยวของไทยเราในปีหน้าก็คือ quarter ที่สี่คือไตรมาสที่สี่นะคะโอ้อีกนานเลยนะคะและช่วงนี้บริษัททัวร์อยู่กันอย่างไรคะโอ้อีกนานเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับครับ ครับก็ถือว่าลำบากมากครับก็แต่โดยเฉพาะผู้ประกอบการทำทัวร์จีนเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องรอต่อไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการ ทุกตลาดนะฮะก็ปิด ประเทศก็ปิดมาตั้งนานเกือบสองปีแล้วแหละนะ
ค่ะ
ทุกตลาดก็ ก็เจ็บบาดเจ็บมาเยอะแหละนะครับลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ว่าเอ่ออยากได้มีโอกาสที่บอกว่าเปิดประเทศแล้วเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเออมีความหวังเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ต้องรอรอจนที่ทุกประเทศที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นเนี่ยเขาต้องพร้อม
อือหือ
นะคู่ค้าของเราก็ต้องพร้อมด้วยไม่ว่าจะยุโรปหรือเอเชียหรือทุกมุมโลกแล้วก็แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ก็เหมือนกันฮะเขาต้องพร้อมด้วยเขาต้องพร้อมแล้วก็เศรษฐกิจก็ต้องดี
อืม
จะมีสามารถเอากระเป๋ากลับดูกระเป๋าเขาว่าเอาเงินมาใช้จ่ายได้หรือเปล่า สำคัญที่สุดประเทศไทยเราต้องพร้อมจริงๆ
อืม
ประเทศไทยถ้าหากพร้อมเมื่อไหร่ก่อนมาทุกวันนี้พร้อมนะประกาศพร้อมแน่นอนเราคนคนไทยเราพร้อมอยู่แล้วแต่คนอื่นเขามองเราคิดว่าพร้อมไหมก็จะอยู่ที่เขามองด้วย
อืม
เขาจะเอ่อพิจารณาดูว่าประเทศไทยยังมีโรคระบาด
อืม
อยู่เท่าไหร่ต่อวันเขาติดตามอย่างนี้ครับแล้วก็ติดตามอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งว่า
ค่ะ อืม
เมืองไทยได้ฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่แล้วควบคุมทั้งหมดหรือยังนะครับถ้าสองเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ต้องมองว่าถ้าว่าตัวเลขที่
ค่ะ ค่ะ
โควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าตัวเลขที่ระบาดน้อยลงน้อยลงน้อยนิดแล้วเนี่ยผมคิดว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจ มีความใจจะมาท่องเที่ยวประเทศได้เร็วเร็ว
อืม
นะฮะถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้อยู่เนี่ยผมคิดว่าเขาต้องค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะครับ
เท่าที่คุยกับคู่
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
เท่าที่คุยกับคู่ค้านะคะเขามองว่าประเทศไทยเราควรจะต้องคือมีการระบาดในจำนวนลงมาแค่ไหนยังไงแล้วก็การฉีดวัคซีนควรจะเป็นระดับไหนถึงจะมองว่าเราเนี่ยโอเค โอเคที่เขาจะมาเที่ยว
เขาคิดว่าเหลือแค่หลักร้อยอย่างนี้เนี่ยนะต่ำพันอย่างเงี้ยนะ
อ๋อเหรอหลักร้อย โอ้ตอนนี้เรายังหลักพันปลายๆอยู่เลย
เขาก็ยกยกดู ก็ต้องดูครับอย่างเราดูประเทศไหนครับถ้ายุโรปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ยุโรปเขาก็รู้สึกจะเขาเปิดเต็มที่แล้วนะลักษณะก็อาจจะไม่ไม่ไม่เข้มแล้วเขายังไงยังไงก็อยู่กับโควิดต่อไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าผมพูดถึงหมายความว่าต่ำร้อยเนี่ยหรือต่ำพันเนี่ยนั่นเกิดตลาด จีนหรือตลาดที่ค่อนข้างจะเข้มข้นกับโควิดเนี่ยเขาก็อาจจะเอ่ออาจจะชะลอก็ดูดูติดตามดู
อืม
โรคระบาดของของเราถึงขนาดไหน
อือหือ
ครับ
อืมค่ะงั้นก็คือเราต้องคุมเรื่องของการแพร่ระบาดให้ลดลงโดยเร็วนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนประชากรใช่ไหมถึงจะทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันเป็นสากลที่เขายอมรับกันนะคะ เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าคะอืม
ครับตอนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่จีนก็บอกก็เขาผมได้ข่าวทางสำหรับตลาดจีนนี่เนี่ยก็ต้องขึ้นไปตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วต้องบูตเข็มที่สามด้วย
อ่า โอ
นะตอน้นี้เขาก็จะความคิดของเขาเนี่ยก็อาจจะ เอ่อ ระระบบการคิดแล้วก็ระบบการป้องกันโรคของเขาก็มันก็ค่อนข้างจะเข้มข้น
เข้มเข้มงวดมากเลยนะเข้มข้นมากเลยนะคะ
ครับครับ
เรายังไม่ถึงเจ็ดสิบเลยเนี่ยแต่จีนเขาแปดสิบแล้วก็ต้องมีการ booster เข็มที่สามด้วยนะคะของเรานี่เข็มที่สองก็ยังยังไม่ได้ครบเลยนะคะยังต้องลุ้นอีกเยอะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเราเองเนี่ยดูเหมือนว่าเราเองเราว่าเราพร้อมแต่ว่าคนอื่นที่มองเข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะมองว่าเรายังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่นะขอสรุปแบบนี้ได้หรือเปล่าคะค่ะ
คือการการทำเกิดถ้าเราประกาศไปแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราก็บอกว่าพร้อมนะครับ แต่เพียงแต่คนถ้าคนพร้อมหรือไม่พร้อมต้องให้คนก็มองว่าเออเขาอะไรควบคุมควบคุมที่โควิดเดือนเรือทุกวันนี้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เขามองอย่างนี้มากกว่าไม่ได้สิงคโปร์เถอะนะเราติดอยู่อย่างนี้วันหนึ่งตัวเลขอยู่ที่แปดเก้าพันหรืออะไรเนี่ยเขาก็นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยเที่ยวเที่ยวไทยกลับไปเขาต้องกักตัวเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กักกลับไปกักตัวเนี่ยมันตัวสำคัญเรื่อง
อืม
คือคือเรียกเรียกว่าเรียกว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขาอาจจะมาแล้วต้องกลับไปกักตัว
เขาไม่อยากมาใช่ไหมคะ
อืมอืม
อ่ากลับไปต้องกักตัวนี่ไม่ชอบเลยเนาะไม่อยากมาอืม
ครับครับครับ ก็ยังไงก็ทำมาหากินอยู่ครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะเพราะว่าเรายังเป็นพื้นที่การระบาดพอมาเที่ยวแล้วพอไปกลับไปประเทศตัวเองรัฐบาลก็สั่งกักตัว ก็เลยไม่มาซะดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่านะสรุปง่ายๆนะคะ
ครับ
เออก็แสดงว่าประเทศไทยเรายังประเทศไทยรัฐรัฐบาลยังต้องทำอะไรอีกเยอะแค่ไหนคะเนี่ยคะฟังฟังแล้วเนี่ยน่าจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่างหรือเปล่าคะ
ก็รัฐบาลต้องทำทำก็ต้องควบคุมนะฮะโดยเฉพาะเนี่ย แรงงานที่ชายแดนเนี่ย นะ
อืม
แล้วแล้วคลัสเตอร์ ชุมชนบางกลุ่มเนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยนะรัฐบาลต้องรณรงค์นะต้องพยายามตรวจตรวจเช็คให้ ให้ละเอียดหน่อยนึงผมเข้าใจว่าไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ที่แรงงานหรือคนที่เข้ามาทางชายแดนเนี่ยซึ่งน่าเป็นห่วงอยู่ เขาเข้ามาโดยไม่ได้คัดกรองเนี่ยนะ
อืม
ก็กลัวว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะระบาดเป็นพาหะนำพาหนะกับชุมชนของเราเราก็เป็นห่วงนะครับ สำหรับที่นักท่องเที่ยวเราเปิดไปทางอากาศเนี่ยเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นักเพราะว่าคนที่เข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นเนี่ยแต่ละคนก็น่าจะ เอ่อพร้อมแล้วแหละมีก็เกิดการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ
สองโดสสองเข็ม
แล้วว่าเข้ามา
ค่ะ
ใช่เข้ามาแล้วก็มีตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยแล้วก็นะแล้วก็มีอย่างยา เอ ที เค ด้วยค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วแหละนะ
อือหือ
เข้ามาทางอากาศนี่ก็อาจจะไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงมากนัก
ค่ะ
แต่ว่าห่วงอยู่
เป็นของชายแดนอืม
ครับ ก็ห่วงอีกเรื่องหนึ่งว่าที่ที่บอกว่านี่ชายแดนนะอีกห่วงอีกห่วงอีกห่วงอีกเรื่องหนึ่งว่าคนไทยเนี่ยของเราเนี่ยก็น่าจะเอ่อช่วยกันด้วยไม่ใช่ว่าเปิดประเทศไปแล้วเนี่ยทุกทุกทุกคนเนี่ยก็เอ่อคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องเรื่องโรคโควิด
อืม
เรามาระบาดอีกแล้วเนี่ยก็กัดตก ผมก็พยายามจะบอกว่าคนไทยเราต้องช่วยกันต้องยกกาดสูงสูงด้วย
อืม
นะช่วยป้องกัน
อือหือ
หน้าที่ของประชาชนก็มีหน้าที่ช่วยกันด้วยไม่ใช่บอกว่าให้รัฐทำอย่างเดียว ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือจาก
อือหือ
จากขจัดไอ้โรค โรคโควิด
ค่ะ
หนึ่งก็ออกไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ตอนนี้ต่างชาติโดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทะลักเข้ามาไทยวันวันหนึ่งนี่เห็นจับกุมเป็นข่าวทุกวันเลยนะคะจึงตรงนี้น่าห่วงเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าผู้ประกอบการเองก็ต้องการแรงงานต่างชาติด้วยหรือเปล่าแล้วก็เหมือนกับว่าดึงให้เขาเข้ามา
ครับผู้ประกอบการก็แน่นอนฮะทุกประกาศเปิดประเทศแล้วเนี่ย
อืม
โรงงานเอ่ยที่ธุรกิจส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องใช้การแรงงานจำเป็นต้องมีแต่ก็อยากจะให้เข้ามาถูกต้องตามกฎกฎเกณฑ์ของเรามากกว่า ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเข้ามาทางชายแดนนี่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยครับ
ค่ะ อือหืออือหือค่ะ ค่ะท่านนายกคะแผนของแอตตาเป็นยังไงบ้างในการที่จะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในช่วงการเปิดประเทศครั้งนี้คะ
เอ่อช่วงนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับทั้งสมาชิกหรือทางเอต้าเนี่ยทั้งหมดก็แน่นอนนะข่าวสารต้องส่งให้ทั่วถึงทั่วโลก
อือหืออือหือ
ที่มีลูกค้าอยู่ในทุกมุมโลกนะครับเข้าใจเงื่อนไขต่างสำคัญที่สุดเงื่อนไขต่างๆที่เข้ามา ต้องให้ทั่วถึงเข้ามาไม่ไม่ต้องเข้ามาแล้วมีติดปัญหาติดขัดนะครับก่อนหน้านี้เดิมทีก็มี
ค่ะ
ซี โอ อี นะครับที่เงื่อนไขที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะครับแต่ว่าจะแต่ว่าก็เปลี่ยนอ่ะ ซี โอ อี ก็เปลี่ยนไปเป็น Thailand Pass นะน่าจะเข้ามาง่ายขึ้นนั่นก็ก็อยากให้ความสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวมากมากขึ้นแต่ก็ก็ต้องเอ่อบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะไม่เข้าใจว่ามีเงื่อนไขต่างๆ
ค่ะ
ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าเราต้องมากักในวันหนึ่ง เอ่อมากักวันหนึ่งจริงๆประกาศว่าไม่กักตัวแต่จริงๆก็เราต้อง เช็ค
อืมกักที่โรงแรมวันหนึ่งใช่ค่ะ
เราเช็ค ใช่ใช่เหมือนกักตัวไหมก็เหมือนอาจจะไม่ก็ใช่นายนายเข้ามาต้องพักอยู่แล้วเนี่ยนะก็ให้สมสะดวกสบายเขา นะส่วนนี้อยู่นะครับก็ส่วนนี้ก็ทางเดต้าก็ส่วนนี้ก็ทางการตลาดนะบอกกล่าวข่าวสารไปทำนะครับภายในก็พนักงานไอ้ไอ้สมาชิกทั่วไปเนี่ยก็เตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะ
ความพร้อมที่จะ ไอ้ ไอ้บริษัทเนี่ยปิดไปทั้งสองปีแล้วเนี่ยมันก็ต้องเกือบสองปีแล้วก็ต้องมาทำการใหม่ทุกอย่างนะครับเตรียมพร้อมพนักงานต้องเตรียมความพร้อมเนี่ยแล้วก็หาอะไร ส่วนที่รายการใหม่ๆนักท่องเที่ยวเทรนใหม่ๆที่ก็ต้องการอะไรนี่ก็ต้องเตรียมความพร้อมทั้งหมดนะครับ
อือหือค่ะ
ครับ
ก็คงจะต้องช่วย ช่วยเป็นเหมือนกองหนุนให้กับรัฐบาลนะในการที่จะทำให้การเปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยออกดอกออกผลจริงๆนะขอบพระคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล